มูลจากพี่น้อยบ้านโป่งกันเลยครับคู่นี้
ครับผมนักชกมุมแดงครับ ฉลามดำ ส.บุญมีฤทธิ์ครับนักชกวัย ยี่สิบสอง ปี เดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับหนุ่มใต้ใจเต็มครับมีชื่อจริงว่านายธนกฤษอินแก้วศรีครับ ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.บุญมีฤทธิ์ครับ มีดรเสงี่ยมบุญมีฤทธิ์เป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายมีคุณดอนสุราชเป็นผู้สนับสนุนครับ ชกมาแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้งชนะเจ็ดสิบแพ้สามสิบครั้งครับ สามฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนสู้ศึกทีซีมวยไทยชนะคะแนนชาญฤทธิ์อกิจเกษมและก็ล่าสุดชนะคะแนนชาละวันยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมครับ นี่คือประวัติของนักชกมุมแดงครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับ เพชรเมืองสวง กอซอยตันนะครับนักชกวัยยี่สิบสามปี มาจากกาฬสินธุ์ครับมีชื่อจริงว่านายธนากรชนะพันธ์ครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกอซอยตันครับ มีคุณชไหนชนะพันธ์เป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายแล้วก็มีพันตำรวจโทธนศักดิ์ปัตตาเนครับเป็นผู้สนับสนุนชกมาแล้วหกสิบเจ็ดครั้งชนะห้าสิบหกแพ้สิบเจ็ดครั้งครับ ไฟล่าสุดก็ชนะเดชชยาที่กทหัวหมากครับ แพ้เพชรไทยแลนด์ที่อตกแล้วก็ล่าสุดก็ไปแพ้คะแนนเพชรไทยแลนด์อีกครั้งครับที่เวทีมวยรังสิต
กรรมการชี้ขาดนะครับอารันุชกลางครับ ดาราให้คะแนนสามท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวธงชัยทองเสวกแล้วก็ปรวัตรแขกสินทรครับนี่คือคู่เอกนำรายการนะครับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับประจำวันเสาร์ที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์อตกสามจังหวัดนนทบุรีครับย้ำนะครับว่าเรามีนัดกันทุกวันเสาร์ครับเวลาสวยๆแบบนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนไปถึง ยี่สิบนาฬิกาตรงนะครับกับห้าคู่มวยที่ทีมงานเพชรยินดีครับคัดสรรมาให้แฟนมวยได้ลุ้นได้เชียร์กันเลยนะครับทุกวันเสาร์เรามีนัดกันที่เวทีมวยแห่งนี้แล้วก็หน้าจอช่อง เจ เค เอ็น ครับ
อ่าครับคู่นี้นี่วัดกันเลยครับระหว่างลูกบูครับกับลูกบุญ มุมแดงนี่บูดุดันครับประเภทหัวใจครับสุดๆเลยขณะที่มุมน้ำเงินครับโอ้ฝีมือนี่ต้องบอกว่าระดับอาจารย์เหมือนกันนะครับ
จังหวะฝีมือค่อนข้างเจ้าเล่ห์ครับนักชกจากเมืองน้ำดำกาฬสินธุ์ครับ เพชรเมืองสวง มุมแดงก็เกาะในเหนียวแน่นและอาวุธรุนแรงทุกลูกครับฉลามดำ เมืองคอนเจอกับกาฬสินธุ์ครับคู่นี้ใต้เจออีสานครับ
ก็ยังดูจังหวะกันอยู่นะครับ ปักหลักกันอยู่ที่กลางเวที เพชรเมืองสวงครับ ฝีมือรวดเร็วมวยซ้ายด้วย ฉลามดำเนี่ยเข่าได้ครับหมัดดีด้วยครับคนนี้ ยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับ ดูยังไม่อยากที่จะออกอาวุธกัน
ก็เรียกว่ายังคงรัดกุมครับ พยายามศึกษาเกมไปในตัว หัวแข้งขวามาก่อนครับฉลามดำ เพชรเมืองสรวงยังใจเย็นครับยังไม่โต้ นี่ครับ ซ้ายกับขวานี่ต้องชกละเอียดเป็นพิเศษครับพลาดแล้วเนี่ยเสียหายแล้วเอาคืนลำบากครับ
คู่นี้ก็เป็นมวยคนละสไตล์เลยนะครับมุมแดงนี่แข็งแรงครับบูทะลุดุดันครับฉลามดำส่วนน้ำเงินนี่ฝีมือแข้งซ้ายแหมประเภทแบบซ้ายผ่านตลอดนะครับขวามีไว้ยืนครับ
ก็ต้องดูแหละครับว่าซ้ายวันนี้ครับของเพชรเมืองสวงเนี่ยทำได้ดีขนาดไหนช่วงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยครับขอบคุณบริษัท เคมอเตอร์ครับผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ขอขอบคุณบริษัท เจ เอ็น Global Group จำกัดมหาชนขอบคุณธุรกิจห้าดาวครับสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ และขอบคุณมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าจำกัดครับเอาแล้วครับแม่แข้งซ้ายมาแล้วครับ
เติมมาสองแข้งซ้อนๆครับเพชรเมืองสวง ซ้ายได้งดงามครับ ฉลามดำต้องเอาคืนครับไปรับฟรีคิกบ่อยๆนี่สถานการณ์จะตกที่นั่งลำบากครับ
เนี่ยคู่นี้ก็สไตล์คล้ายๆกับคู่ที่ผ่านมาครับ นำโทนกับชนะศึกก็นอกกับใน คู่นี้ก็นอกกับในเหมือนกันครับ มุมแดงฉลามดำนี่ใครเห็นรูปร่างก็คิดว่าน่าจะเป็นประเภทแบบเตะขาต่อยหมัดวงนอกนะครับแต่ว่าพื้น กันต่อนะครับคู่เอกนะครับฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์กางเกงสีแดงครับ น้ำเงินในเพชรเมืองสวงกอซอยตันหรือสิทธิ์พลายงาม หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับวันนี้แหมใครคือสุดยอด ในรุ่นครับพิกัดนี้นี่ก็อย่างที่ผมเรียนไปหลายครั้งนะครับว่ามวยเอกมวยแถวหน้ายืนรออยู่เพียบอยู่แล้วครับ เดินตัดเวทีครับฉลามดำตัวจะเตี้ยกว่านิดนึงครับแต่ว่าลูกหนักลูกแรงนี่ก็ไม่เป็นสองรองใครในรุ่นนี้ครับ
แต่ครับเปิดฉากมารับแข้งซ้ายอีกครับฉลามดำ ต้องแก้เกมให้ได้ครับแข้งซ้ายของเพชรเมืองสวงนี่เข้าเป้าได้แม่นฉมังเหลือเกินครับ ฉลามดำตบฮุกซ้าย ต่อยซ้ายแล้วเดินหน้าเดินหน้าเลยต่อครับฉลามดำอยู่นอกไม่ได้ครับ
ก็ไม่มีทางเลือกสำหรับเขานะครับเพราะว่าเพชรเมืองสวงนี่ฝีมือระดับอาจารย์อยู่แล้วครับมวยซ้ายด้วย ก็ต้องหาจังหวะบุกเข้าไปครับฉลามดำ ขยับเดินครับนี่ครับแข้งซ้ายครับเพชรเมืองสวงถือว่าเป็นมวยที่เตะได้รวดเร็วอีกหนึ่งคนครับของวงการมวยยุคนี้
เอาครับมาว่ากันต่อครับ ฉลามดำก็ต้องการเดินเข้าถึงตัวครับ รู้ตัวเองดีว่าอยู่วงนอกนี่แข้งซ้ายนี่มาตลอดครับทางด้านเพชรเมืองสวง ฉลามดำคุกวงในได้แม่ยังตีไม่ได้ครับ
ดูครับแม่ตอนนี้
อ้าว
โอ้เหมือนจะมีแผลแตกหรือเปล่าครับทางด้านมุมแดงครับโอ้ที่หัวคิ้วขวาครับ
โอ้เป็นเรื่องแล้วครับแม่แตกแต่หัววันเลยครับยกสอง คิ้วโอ้โหแล้วเลือดไหลเป็นทางเลยอะครับ
โอ้ที่สำคัญนี่เป็นแผลอันตรายครับอยู่บริเวณหัวคิ้ว ที่สำคัญนี่แตกตั้งแต่ต้นเกมครับคุณออสครับ
โอ้เวลาเหลือ
จากนี้ไปจะเดินเกมยังไงครับฉลามดำ
คือต้องต้องมาดูทิศทางของแผลครับว่าเลือดมันไหลเข้าตาหรือเปล่าครับถ้าเลือดไหลเข้าตานี่สร้างปัญหาแน่นอนครับ
โอ้ดูครับแหมพอมีแผลแตกเนี่ยโอ้ถือว่าเลือดไหลเนี่ยน่ากลัวเลยนะครับเอาแข้งซ้ายไปอีกแล้วครับ เนี่ยจะมีปัญหากับการป้องกันแข้งของเพชรเมืองสวงหรือเปล่าครับสำหรับฉลามดำ
มานี่แหละครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับโชะเดียวครับ โอ้อันตรายมากครับ อ่ะ แต่ว่าหัวใจแก ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับฉลามดำครับอ่ะฉลามชอบงับคุณครับวันนี้ต้องงับให้อยู่ครับถ้าถ้างับไม่อยู่นี่แม่เป็นเรื่องเหมือนกัน
เอาละครับฉลามดำเดินหน้าลุยครับพยายามหวดแข้งขวาพับนอก ทีมงานก็กระตุ้นบอกให้เดินครับ อย่าปล่อยให้เกมเดินไปแบบนี้ครับต้องเล่นเกม อ่าเอาซ้ายมาอีกครั้งครับเพชรเมืองสวงแม่แข้งซ้ายแกสะบัดได้เข้าข้อจริงๆครับวันนี้
โอ้ดูครับแล้วก็มาแตกตาขวาด้วยนะครับที่ต้องมองทางด้านแข้งซ้ายของเพชรเมืองสวงนะครับแต่ตอนนี้ครับฉลามดำก็ไม่สนใจครับหัวใจเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วเอาละครับเดินแรกเดินลุยเลย อ้าวแข้งขวามาครับฉลามดำโอ้คุณมีซ้ายผมมี ทางด้านฉลามดำ
คึกคักขึ้นมาทันตาเห็นครับยกนี้ฉลามดำเดินเกมต่อ
เอาครับ
หมัดขวาโอ้ยสับศอกขวาเอาคืนก็เอาแล้วครับเลือดต้องแลกเดินเลือดครับฉลามดำพยายามเติมศอกเข้ามา
อ่ะต้องแบบนี้แหละครับต้องต้องวัดใจแบบนี้แล้วครับต้องชนแบบนี้ครับแม่แกไปยืนรอจังหวะไม่ได้ครับเพราะว่าเพชรเมืองสวงนี่แหมจัดจ้านอาวุธมวยอันตรายครับอ่าติดตัวเข้าไปครับฉลามดำอ้าวพยายามจะงัดศอกมาเพชรเมืองสวงก็ได้ตีแล้วครับอ้าวล็อกในตี เอาละครับแม่ยกนี้เปิดมาฉลามดำดุเลยครับ
นี่ครับ
โอ้เปิดเกมไปแบบนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ที่เพชรเมืองสวงแล้วนะครับว่าจะต้านทานได้ดีขนาดไหนครับโอ้ฉลามดำเนี่ยแกมาแรงจริงๆเลยครับพี่น้อย
นี่แหละพอเปิดเกมเร็วแล้วฉลามดำทำได้ดีครับอ้าวเตะขวาเข้ามาซ้ายโต้ขึ้นมาจากเพชรเมืองสวง ฉลามดำต่อยหนึ่งสองลำมัดในทันทีครับ นะครับเด้งเข่าซ้ายเข้ามาอ้าวเด้งเข่าขวาไปอีกมาโอ้ยมาไปดูครับชุดใหญ่ๆจากฉลามดำครับนาทีนี้
เอาละครับวงในนี่เห็นเลยนะครับว่าฉลามดำนี่แกร่งทั้งแผ่นอ่าเพชรเมืองสวงวงนอกอ่าเตะอยู่ไม่อยู่ซ้ายมาวงนอกก็เป็นเพชรเมืองแต่วงในนี่แหละครับโอ้ยฉลามฉลามตี ว่าล็อกล็อกอยู่เลยครับ
โอ้นี่ครับถ้าซ้ายเตะไม่อยู่ครับก็น่าคิดเหมือนกันครับว่าลำตัวของทางด้านเพชรเมืองสวงเนี่ยจะมีรอยแดงแล้วครับแหมจังหวะติดวงในอีกแล้วโอ้ดูครับฉลามดำขวางมาครับแม่จังหวะเบียดเบียดแล้วเสียบครับนี่ครับเสียบซ้าย
นี่แหละครับฉลามดำพอเดินถึงตัวแล้วเพชรเมืองสวงตั้งเกมไม่ทันครับเตะซ้ายก็เตะไม่อยู่ เพชรเมืองสวงยังไงตรงนี้ครับสถานการณ์รู้สึกจะเปลี่ยนเสิร์ฟครับฉลามดำพยายามค้ำค้ำแล้วจับในได้ทันที พาเขาชกแล้วเด้งเข้าขวาเข้าไป
แกชกถูกวิธีเลยครับยกนี้ฉลามดำครับหายใจรดต้นคอครับอ่าเพชรเมืองสวงซ้ายอ่านอกนอกแน่นอนว่าเพชรเมืองสวงทำได้ครับอ่าเคลียร์ล่างทำลายจังหวะหมัดมาครับแทงไปครับเพชรเมืองสวงอ่าติดตัวแกก็ตีไปเรื่อยครับยกไปเรื่อยครับ
โอ้นี่ครับแม่พยายามที่จะบดเกมเบียดเกมแบบสุดชีวิตเหมือนกันครับตอนนี้ โอ้เพชรเมืองสวงซ้ายมาครับฉลามดำมีหมัดด้วยวงในต้องตั้งสู้แล้วครับเพชรเมืองสวงฉลามดำเกาะได้ครับตีเอาครับขยมมาขยมแม่แต่ยังตีไม่ได้ครับกรรมการต้องกดแยกออกมา
นี่แหละครับตอนนี้ฉลามดำนี่กลายเป็นฉลามบ้าเลือดครับ หลังจากที่มีแผลแตกก็ดูวันนี้ดุดันขึ้นมาหลายช่วงตัวอ้าวแต่หัวตบของซ้ายจับในได้โอ้ลูกนี้ไปโดนเขาอ้าวสุดท้ายเด้งเข่าขวาได้ครับฉลามดำโอ้โหทีมงานนี่ดีใจเป็นการใหญ่ครับ
ยกนี้ยกสามนะครับในช่วงท้ายๆอ่าซ้าย อ่าหยุดหยุดอยู่ไม่อยู่ครับทางทางซ้ายของเพชรเมืองสวงครับหยุดฉลามดำได้ไม่ได้ครับสิบวิสุดท้ายครับปลายยกสามอ่าจิ้มหมัดซ้ายไปครับฉลามเดินอ่าช้าโดนนะแข้งขวานำมาตี อ่าแม่ลากแล้วตี โอ้โหในแม่แข็งแรงจริงๆครับ แดงนี่ฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์น้ำเงินนี่เพชรเมืองสวงกอซอยตันครับอ่ายกนี้เป็นของใครครับเป็นของใครครับมาแต่ว่าติดตัวฉลามฉลามแกคีบแกล็อกน่ากลัวเลยครับ
เกาะในเกาะติดแบบนี้นี่เพชรเมืองสวงพลิ้วไม่ออกจริงๆครับวันนี้ เพชรเมืองสวงพยายามตบออกข้างแล้วก็หมุนครับเสียบขวามาโอ้ลูกนี้ได้ครับฉลามดำได้มาหนึ่งดอก วงในพยายามชวนทะเลาะไปที่เกมปั้มในครับทางด้านฉลามดำ
ดูครับแม่ฉลามดำนี่โอ้ต้องบอกว่าวงในเดินเกมได้ดีมากเลยนะครับ ใช้ความแข็งแรงแข็งแกร่งครับเดินเสียบเข่าเอาครับโอ้ยแม่แต่ว่าศอกครับดีว่าค่อมไป โอ้ดูทางฉลามดำเนี่ย คือกะจะบดให้อยู่เลยครับยกนี้
นี่นะครับ ฉลามดำนี่ยังคึกคักครับ เพชรเมืองสวงวางแข้งซ้ายมาแต่หยุดไม่อยู่ครับฉลามดำคล้องได้โอ้ลูกนี้ไปโดนกระชากทิ้งไปครับฉลามดำโดนเข้าไปครับ
อ่าถ้าเดินช้าก็อาจจะอาจจะโดนอาวุธของเพชรเมืองสวงได้นะครับแม่แต่พอลุกขึ้นมาฉลามดำอีกแล้วครับติดตัวอีกแล้วครับทำให้เพชรเมืองสวงนี่มาก็หายใจไม่ค่อยทันเหมือนกันครับอ้าวนอกเตะได้ไหมซ้ายครับมาถ้าถ้าอ้าวอ้าวอ้าวแม่เจอบิดอีกรอบหนึ่งครับ
โอ้เริ่มมีหลักเหลี่ยมเข้ามาช่วยก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับสำหรับเกมของเพชรเมืองสวง แต่ว่าต้องปล่อยให้ทางด้านฉลามดำเนี่ยตีไปก่อนแล้วก็จะหาจังหวะหักพวงมาลัยแหละครับ โอ้แต่ว่าฉลามดำเนี่ยตีได้ทุกท่าจริงๆครับแฟนมวย
นี่แหละครับเอาทุกท่วงท่าครับฉลามดำส่วนเพชรเมืองสวงตอนนี้ก็ดูว่าเริ่มจะใช้จังหวะฝีมือได้ดีครับอ่าครับอุ้ยแซงท้ายเข้ามาโอ้ลูกนี้เต็มหน้าท้องครับเพชรเมืองสวงแทงได้
โอ้เริ่มที่จะเอาคืนหนักๆเหมือนกันครับเพชรเมืองสวง โอ้ฉลามดำเนี่ยเป็นฝ่ายโดนบ้างเนี่ยจะออกอาการอย่างไรครับเพราะว่าตอนนี้เพชรเมืองสวงเนี่ยค่อนข้างที่จะพลิ้วออกมาเลยนะครับ
อ้าว
นี่ฮะไม่อยู่ในด้วยครับ
อ้าว อ้าวยกนี้แม่เพชรเมืองสวงเริ่มจะตั้งหลักได้ครับอ่าล็อกคืนตั้งไว้ตั้งไว้แม่โอ้ถึงจุดนี้นี่ยังดูไม่ออกครับอ่ายังบอกไม่ถูกด้วยครับ
นี่แหละครับสถานการณ์พลิกไปพลิกมาครับมวยคู่นี้เพชรเมืองสวงตั้งรับโดนฉลามดำต่อยหนึ่งสองแล้วจับในทันทีนี่นะครับฉลามดำก็ยังเดินหน้าลุยต่อครับ
โอ้นี่ฮะหมัดมวยเนี่ยแล้วก็เกิดขึ้นได้ครับโดยเฉพาะในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับ ตอนนี้นี่แม่จังหวะวงในครับของฉลามดำนะต้องเร่งต้องยกระดับเกมขึ้นมาอีกครับห้ามผ่อนเป็นอันขาด โอ้เพราะว่าเพชรเมืองสวงเนี่ยแกซ้ายเนี่ยจริงๆครับแล้วก็ใช้หลักเหลี่ยมเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยครับนี่ครับแข้งซ้ายครับก่อนถึงตัวซ้ายอีกแล้วครับนี่ครับซ้ายอีกทีนึงครับ
โอ้ฉลามดำต้องเดินหน้าต่อครับเพชรเมืองสวงแทงแล้วขวางเอาไว้นี่แหละครับใช้หลักเหลี่ยมใช้ ไอ คิว เข้ามาแก้เกมครับเพชรเมืองสวง ไม่ยอมตกเป็นฝ่ายตั้งรับแต่เพียงฝ่ายเดียวครับ
สุดๆเลยครับสุดๆเลยครับโอ้โหเอาเอาเอาโดนถีบว่าช้าช้านิดเดียวโดนนะครับอ้าวช้าโดนซ้ายนะครับฉลามฉลามดำติดอ่า คู่นี้โอ้โห อะไรครับเนี่ยไม่รู้กี่ตลบซ้ายมาก่อนจากครับลุ้นอันห้าครับ
โอ้ก็อยู่ที่ทั้งคู่แล้วครับว่าจะทำอย่างไรครับแต่ว่าฉลามดำเนี่ยไม่สนครับจะเป็นต่อเป็นรองไม่รู้ครับขอเดินไว้ก่อนครับ
นี่ครับเดินหน้าลุยแล้วก็เริ่มจะปล้ำในตีได้ครับฉลามดำต้นเกมนี้โอ้ยแข้งซ้ายจากเพชรเมืองสวงมาอีกแล้วครับ แข้งหนึ่งแข้งสองตามมาติดกับเพชรเมืองสวง
โอ้ซ้ายเนียนๆเนี่ยเริ่มกลับมาทำงานอีกแล้วนะครับออสครับ
อ่า อ่ายกนี้พอเปิดมานี่ก็จับเลยนะครับฉลามดำอ่าเพชรเมืองสวงตั้งป้อมครับซ้ายออกไม่ซ้ายครับหยุดอยู่ไม่อยู่แม่แต่ว่าฉลามดำแกใจสู้ครับอ้าวตีไปเรื่อยตื้อไปเรื่อยอ้าวอ้าวว่าอย่าหมดอย่ายุบนะครับ
โอ้โหฉลามดำตอนนี้เริ่มจะมาบรรเลงเพลงเข่าได้อีกครั้งหนึ่งครับแม่แทงน่าจะนะครับนี่บรรดา เอฟ ซี ก็คอยกระตุ้นคอยเอาใจช่วยครับ
โอ้ไม่ใช่ว่าตีไม่ได้นะครับแต่ว่าก่อนเข้าไปเนี่ยต้องระวังแข้งซ้ายด้วยครับเนี่ยมีหมัดเสริมเข้ามาครับโอ้ตอนนี้เอาอีกแล้วครับเร่งมาอีกแล้วครับฉลามดำยังไม่หมดครับ
ต้องบอกว่าหายใจทางไหนกันครับมวยคู่นี้ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีคำว่าผ่อนเกมครับ ฉลามโดนนะโอ้เดินเข้าไปรับแข้งซ้ายเสียบซ้ายครั้งทางด้านเพชรเมืองสวงฉลามดำเด้งของขวาได้มาขึ้นมาหนึ่งดอกครับ
ใครไม่ได้ดูคู่นี้นี่เสียดายแทนเลยครับคู่เอกมวยเด็ดสังเวียนเดือดของเราครับอ่าฉลามยังเดินอยู่โดนซ้ายไปก่อนตี อ้าวลากมาตี อ้าวตีได้ไหมตี ต
โอ้โหชุดใหญ่จากฉลามครับฉลามดำครับ
ี
บอกแล้วว่าพอแกตีได้ในแกมาชุดใหญ่ครับเพชรเมืองสวงเบาใจไว้ใจยังไม่ได้ครับต้องโต้ตลอดเหมือนกัน
โอ้นี่ครับแม่ตอนนี้นี่ฉลามดำก็ยังไม่หยุดเดินนะครับยังมีเข่าแหลมแหลมวงในดีๆอยู่ครับ อยู่ที่เพชรเมืองสวงครับตอนนี้ก็ใส่หมวกกันน็อกแน่นแล้วเอาแล้วครับเข่ายังทำงานได้ดีเอาครับแม่ โอ้แต่ว่าก็ ทางเพชรเมืองสรวงนี่ก็พยายามป้องกันตัวสุดชีวิตเหมือนกันครับ
อ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับซ้ายเพชรเมืองสวงหมัดไปครับฉลามดำอ้าวล็อกตีอีกแล้วตีอีกแล้วครับ โอ้โหเหนื่อยจริงๆครับแม่บรรยายคู่นี้เหนื่อยจริงๆครับ
เหนื่อยพอกันครับ บนสังเวียนนอกสังเวียนนี่เหนื่อยพอๆกันแค่ถึงตอนนี้นี้ ทั้งคู่ก็พอใจผลงานครับ ฉลามดำก็บอกว่าแหมวงในตัวเองก็ตีได้ครับส่วนเพชรเมืองสรวงก็บอกว่าวงนอกตัวเองก็วางแข้งซ้ายได้งามๆเหมือนกัน
สำหรับแฟนมวยทางบ้านด้วยครับก็น่าจะพอใจกับผลงานของนักมวยทั้งคู่นะครับ ต่อยกันสนุกมากๆเลยนะครับทางเพชรเมืองสรวงนี่แข้งซ้ายดีมากครับส่วนทางฉลามดำนี่วงในก็เหนียวหนึบเหมือนกันครับออส โอ้ดูคู่นี้นี่ไม่น่าจะจบที่ภาคเดียวแล้วครับ คู่นี้เนี่ยต้องเจอกันอีกนะครับพี่น้อย
โอ้ย ใช่ครับต้องต้องต้องเจอหลายไฟครับ โอ้สถานการณ์แบบนี้มวยแบบนี้นี่ประกบกันเมื่อไหร่ก็สนุกครับ บีบหัวใจตลอดเวลา
อ่ะ เชื่อว่าภาคเดียวไม่พอครับลุ้นเลยครับภาคสองเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์กับเพชรเมืองสวงกอซอยตันครับรอชูมือนะครับกรรมการสามท่านด้านล่างมีพงษ์พัฒน์ว่องไวธงชัยทองเสวกแล้วก็ปรวัตรแขกสินธรครับ อ่ะลุ้นไปพร้อมๆกันครับ หยิบไปให้คะแนนครับ
เอาครับแม่จะไปทางไหนครับกรรมการปรวัตรโอ้โหต้องบอกว่าบีบหัวใจจริงๆครับ หลายคนที่อยากรู้ว่าผลการชกนี่กรรมการกระจานเดินเร็วหน่อยได้ไหมครับโอ้โหแล้วก็ไปที่
น้ำเง้ิน
โอ
โอ้โหบลูคอร์เนอร์
โอ้โหสุดมันเลยครับเป็นเพชรเมืองสวงกอซอยตันนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ภาคสองเกิดขึ้นแน่นอนครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับออสเคโอกุ้ย